ฝันเห็นงูนั้นจะเจอเนื้อคู่จริงหรือไม่ วันนี้มีคำตอบมาให้ไปดูกันเลยนะครับ หลายท่านหลายคนคงเคยได้ยินมาว่า ถ้าเกิดใครฝันเห็นงูนั้น มีความหมายว่าจะเจอเนื้อคู่ เจอคู่รัก เจอคนถูกใจนะครับ แต่จริงๆแล้วการทำนายฝันเกี่ยวกับความฝันที่เกี่ยวกับงูนั้น ยังมีแยกออกไปอีกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเราสามารถที่จะฝันเห็นงูในแบบต่างๆ แล้วจะแปลความหมายว่าอย่างไรได้บ้างนะครับ ฝันว่างูรัดนะครับ หรือว่าตีงูตายแล้วงูกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ก็จะแปลความหมายได้ว่า คนโสดจะพบคู่เจอคนถูกใจนะครับ แต่ถ้าผู้ชายฝันก็จะมีความคิดนอกลู่นอกทาง หรือว่านอกใจภรรยาได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วฝัน ก็สื่อว่ามีโอกาสตั้งครรภ์ตั้งท้องได้นะครับ ฝันว่างูกัดก็จะสื่อได้ว่ามีศัตรูเป็นเพศตรงข้ามนะครับ หรือว่าได้รับเคราะห์จากเพื่อนบ้านนะครับ ถ้ากัดต่ำก็เคราะห์น้อย ถ้ากัดสูงก็จะมีข้อหนักนะครับ หรือว่ามิฉะนั้นก็จะมีอุบัติเหตุจากการเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ฝันแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวไว้ด้วยนิดนึงนะครับ ต่อมาใครที่ฝันเห็นงูเขียวก็สื่อได้ว่าจะพบคนที่ถูกใจเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าฝันเห็นงูเห่าหรือว่างูพิษนะครับ กัดที่แขนนะครับ ก็บ่งบอกไว้ว่าจะมีโชคด้านความรัก จะพบรักได้แต่งงานสมดังตั้งใจเลยทีเดียวนะครับฝันว่างูรัดหรือว่างูเกี่ยวพันตามร่างกายนะครับ ก็ทำนายว่าถ้าเป็นคนโสดมีโอกาสที่จะพบเนื้อคู่แบบไม่ทันตั้งใจ แบบปัจจุบันทันด่วนกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีจุดสังเกตว่างูรัดที่ส่วนใดนะครับ ถ้างูรัดบริเวณที่สูงของร่างกาย เช่น รัดคอ รัดหัว รัดเอวขึ้นมานะครับ ก็บ่งบอกว่าจะได้พบคู่ที่มีฐานะดีนะครับ แต่ถ้ารัดในที่ต่ำก็คือรัดจากขาลงมานะครับ ก็ทายได้ว่าจะได้พบคู่ของคนรักที่มีศักดิ์ต่ำกว่าตัวเองนะครับ แต่ถ้าในฝันคนที่ฝันเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วได้จับงูด้วยก็บ่งบอกไว้ว่าจะได้ลาภเป็นบุตรนะครับ หรือได้ลาภโชคจรลาภลอยจากการเสี่ยงโชคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรที่เป็นการเสี่ยงก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จด้วยกันทั้งนั้นนะครับ อันเห็นงูตัวใหญ่นะครับ ก็จะสื่อได้ว่าได้รับความรักความเอ็นดูจากผู้ใหญ่แต่ไม่ใช่รักแบบความสัมพันธ์แบบคนรัก แต่เป็นรักในตำแหน่งหน้าที่การงาน อาจจะเป็นเจ้านายนะครับ มีความเอ็นดูเมตตานะครับ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และอาจมีโชคเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอีกต่างหากนะครับ ถ้าเกิดว่าฝันเห็นงูตัวเล็กๆนะครับ ก็จะสื่อได้ว่าระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ทำให้รู้สึกอึดอัดใจท้อใจเบื่อหน่ายในงานที่ทำอีก ถ้ากรณีฝันเห็นงูเลื้อยเข้าบ้านก็จะมีเรื่องกัดกุ้มเกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับ ฝันว่าได้จับงูอาจจะถูกหักหลังนะครับจากคนใกล้ชิด เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจใครนะครับ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวนะครับ และนี่ก็คือความหมายต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับความฝันเมื่อเราฝันเห็นงูนะครับ ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ จะต้องใช้การสังเกตและวิจารณญาณเฉพาะบุคคลนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ